รถกระบะมือสองสีแดงสดใสนะคะ ชื่นชอบสีแบบนี้นะคะ จัดไปได้เลยค่ะ ล้อแม็กเวลค่ะ แต่งสวยด้วยนะคะ ยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ พร้อมขับ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ Mitsubishi Triton ค่ะ รถกระบะปี ศูนย์หก เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ ประตู สีแดงสดใสค่ะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ คันนี้ ขับขี่ได้ปกติค่ะ เกียร์เข้าชิดนะคะ แอร์เย็นค่ะ พวงมาลัย power นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ คัสซีสวยค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้านะคะ สำหรับกระจกนะคะ ภายในสวยๆ กว้างๆแบบนี้นะคะ สนใจจับจองโทรคุยได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ นัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ไปดูตัวจริงกันก่อน ก่อนตัดสินใจดีที่สุดเพื่อความสบายใจและประโยชน์ของท่านนะคะ ตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังต่างๆกันให้สบายใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ